สวัสดีค่ะ พบกับอภิสราเหล่าเจษฎานะคะ กับรายการ Hua Seng Heng News Update ในวันที่ 6 พฤษภาคม 2564 ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ ราคาทองคำสปอตในช่วงกลางวันได้มีการปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากว่าได้รับปัจจัยหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ ภายหลังที่นางเจเน็ต เยลเลนค่ะ รัฐมนตรีคลังสหรัฐได้ออกมาชี้แจงว่า เธอไม่ได้คาดการณ์หรือให้คำแนะนำว่าเฟดควรปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย รวมถึงการเปิดเผยการจ้างงานภาคเอกชนของสหรัฐที่ออกมาน้อยกว่าคาดในเดือนเมษายน โดยข้อมูลเศรษฐกิจที่อ่อนแอของสหรัฐยังเป็นปัจจัยหนุนแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ปลอดภัย ทางด้าน Automatic Data Processing Inc. และ Moody Analytics เปิดเผยว่าการจ้างงานของภาคเอกชนสหรัฐพุ่งขึ้น 742,000 ตำแหน่งในเดือนเมษายน แต่ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์ได้มีการคาดการณ์ที่ระดับ 800,000 ตำแหน่ง อย่างไรก็ตามค่ะนักลงทุนจับตาการรายงานตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐในเดือนเมษายน ซึ่งมีกำหนดเปิดเผยในวันศุกร์นี้นะคะ ซึ่งจากที่ตลาดได้มีการคาดว่าจะเพิ่มขึ้น 990,000 ตำแหน่ง หลังจากที่เดือนมีนาคมเพิ่มขึ้น 916,000 ตำแหน่ง ส่วนทางด้านนักวิเคราะห์นะคะ คาดการณ์ว่าตัวเลขการจ้างงานจะพุ่งขึ้นแต่ระดับ 1 ล้านตำแหน่งในเดือนเมษายน ทางนี้นายริชาร์ด คาลาริดา รองประธานธนาคารกลางสหรัฐนะคะชี้ว่าภาพรวมตัวเลขการจ้างงานในสหรัฐยังคงมีแนวโน้มที่ดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็ยังจำเป็นต้องมีความคืบหน้าในระดับที่มากพอก่อนที่ธนาคารกลางสหรัฐจะมั่นใจได้ว่าจะสามารถลดระดับการให้ความช่วยเหลือทางด้านเศรษฐกิจที่เคยทำมาตั้งแต่การเกิดการระบาดของโควิด -19 ส่วนสำหรับคืนนี้ค่ะ สหรัฐจะประกาศจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ ตลาดคาดว่าจะอยู่ที่ระดับ 540,000 ราย ส่วนสำหรับแนวโน้มราคาทองคำนะคะ ราคาทองคำมีแนวต้านสำคัญที่ 1,800 ดอลลาร์ หากไม่สามารถทะลุผ่านขึ้นไปได้ อาจเกิดสัญญาณทางด้านเทคนิค double top ได้ ดังนั้นต้องระวังการปรับฐานของราคาทองคำ แต่ถ้าทะลุผ่านขึ้นไปได้มีโอกาสปรับขึ้นได้ต่อ โดยมีแนวต้านถัดไปที่ 1,815 ดอลลาร์ อย่างไรก็ตามค่ะ ราคาทองคำราย 240 นาทีเริ่มมีสัญญาณ bearish divergence ในขณะที่ราคาทองคำนะคะ มีแนวรับที่ 1,770 ดอลลาร์ ส่วนสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐมีแนวโน้มอ่อนค่ามาบริเวณ 91.12 ค่ะ และค่าเงินบาทหากอ่อนค่าแล้วไม่สามารถทะลุผ่านบริเวณ 31.25 ถึง 26.28 บาทไปได้นะคะ จะมีโอกาสกลับมาแข็งค่าต่อ ซึ่งต้องติดตามปัจจัยในประเทศโดยเฉพาะการแพร่ระบาดของโควิด -19 และมาตรการช่วยเหลือของภาครัฐค่ะ ส่วนทองคำแท่งในประเทศนะคะ จะมีแนวรับอยู่ที่ 26,300 บาท และแนวต้านอยู่ที่ 26,700 บาทค่ะ และวันนี้ค่ะก็ได้หมดเวลาของ Hua Seng Heng News Update แล้วนะคะ สามารถติดตามได้ใหม่ค่ะในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ